อ่านเนื้อความข่าวมันก็ไม่ได้เป็นความจริงอะครับผมเลยอยากจะมาแถลงตรงนี้จริงเขารู้มาตั้งแต่แรก
อืม อืม
ก็เลยผมก็เคยสอบถามไปบ้างแล้วว่าจะให้ผมออกไหม
อืม
แต่เขาบอกว่าเขาโอเคครับคือความรู้สึกของผมแบบ มันก็แย่แล้วครับจริงๆเพราะว่าผมก็เตรียมตัวใช้เวลาเตรียมตัวมานานในการรับบทพระเอก
อืม อืม
แต่ว่ามันดันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วผมก็ไม่รู้ว่าข่าวมันหลุดออกไปแบบนี้ได้ยังไง
อืม
รายละเอียดของสัญญาไม่ได้มีพูดแบบนั้นไว้ แต่จริงๆข้อเท็จจริงที่ผมคุยกับน้องเขาเนี่ยนะครับก็คือว่าทางทีมงานทางผู้บริหารเนี่ยทราบถึงสถานะของน้องเขา
สวัสดีครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนเลยนะครับที่ให้ความสนใจกับผมแล้วก็
พูดเสียงดังหน่อยครับ
ที่มาที่ไปของข่าวนี้ก็คืออยู่ดีมันก็มีข่าวออกมาว่า ปลดพระเอกซีรีส์วายนะครับแล้วก็เหตุเพราะว่าผู้ใหญ่จับได้ซุกลูกซุกเมีย
อืม
ก็คือ ปลดพระเอกอะครับปลดจริงครับแต่ว่าที่เหตุเพราะว่าผู้ใหญ่จับได้ซุกลูกเมียเนี่ยไม่จริงครับเพราะว่าผมเปิดเผยมาตลอด
อืม อืม
ครับ
อืมอืม
แล้วก็ตั้งแต่ ที่ผมเซ็นสัญญามาค่ายทางค่ายเขาก็รับรู้มาตลอดครับ
ค่ะอย่างตอนแรกที่มันมีอักษรย่อออกมาอย่างเงี้ยเรารู้เลยไหมว่านี่คือเรา
ครับ ก็รู้เลยครับเพราะว่าผมโดนปลดจริงๆแต่ว่าพอ
อืม อืม
อ่านเนื้อความข่าวมันก็ไม่ได้เป็นความจริงอะครับผมเลยอยากจะมาแถลงตรงนี้
อืม อืมแสดงว่าอย่างในเนื้อข่าวที่บอกว่าถูกการปลดเพราะว่าจับได้ว่าซูลูกเมียคือไม่จริงแต่ถูกปลดจริงอันนี้เหตุผลที่ปลดเพราะอะไร
ครับ
เออเขาบอก
คะ
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่า คือจริงๆอะข่าวออกมาแบบเนี้ยผมรู้ว่า ทางผมแล้วก็
อืม
ภรรยาแล้วก็ลูกอะครับมันเสียหายแล้วก็ทางค่ายก็เสียหายด้วยผมเลยอยากจะมาชี้แจง
อืม อืมอันนี้คือปลดก็คือออกจากซีรีส์เรื่องนี้เลยไม่ได้เล่นแล้วอะค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีครับ
อ่ะไม่งั้นพี่ถามก็คือเรารู้ว่าเราไม่ได้เล่นบทพระเอกก่อนวันที่บวงสรวงหนึ่งวัน
เออ
ถูกต้องครับ
อันนี้พี่เข้าใจถูกใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
เขาให้เหตุผลว่าอะไรครับ
จริง
จริงๆมันเป็นเรื่องภายในของที่บริษัทเขาเนี่ยซึ่งเขาคุยกับทางน้องเขาไว้นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยหลังจากนี้เราคงจะต้องเข้าไปคุยกับทางบริษัทอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ตรงนี้ขออนุญาตให้น้องยังไม่ตอบนะครับ
อืม
แล้วเราได้ถามสาเหตุไหมคะว่าทำไมเราต้องปลดในวันนั้นเลยทำไมไม่บอกก่อนหน้านี้
ๆก็ จริงๆผมก็ไม่ได้มีการสอบถามไปแล้วครับแต่ก็ ยังไม่ได้เขาก็ยังไม่ได้ตอบกลับอะไรมา
อืมเราคิดว่าการที่เรามีครอบครัวกับการไปเล่นซีรีส์มันมีผลไหมที่ทำให้เขาแบบรู้สึกไม่โอเคกับการที่เราจะได้รับบทนำอะไรแบบเนี้ย
มีผลแหละครับจริงแต่ว่าจริงๆเขารู้มาตั้งแต่แรก
อืม อืม
ก็เลยผมก็เคยสอบถามไปบ้างแล้วว่าจะให้ผม ออกไหมแต่เขาบอกว่าเขาโอเคครับ
อืม อืม
แค่นั้น
ใจตอนนี้ยังอยากจะเล่นซีรีส์เรื่องนี้ไหมคะ
คือความรู้สึกของผมแบบ มันก็แย่แล้วครับจริงๆเพราะว่าผมก็เตรียมตัวใช้เวลาเตรียมตัวมานานในการรับบทพระเอก
อืม อืม
แต่ว่า มันดันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วผมก็ไม่รู้ว่าข่าวมันหลุดออกไปแบบนี้ได้ยังไง
อืม
คือความรู้สึกของผมแบบ มันก็แย่แล้วครับจริงๆเพราะว่าผมก็เตรียมตัวใช้เวลาเตรียมตัวมานานในการรับบทพระเอก
อืม อืม
แต่ว่า มันดันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วผมก็ไม่รู้ว่าข่าวมันหลุดออกไปแบบนี้ได้ยังไง
อืมอืมหลังจากเกิดเรื่องเองทางผู้จัดของค่ายนั้นหรืออะไรเงี้ยเขามีติดต่อเราบ้างไหมคะว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยเออเพราะฝั่งเราก็ออกมา
ครับ
action ด้วยกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
คือจริงๆผมได้มีการสอบถามทางค่ายไปแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้รับการตอบกลับใดๆจากค่าย
อืม อืม
ผมก็เลยคือระยะเวลาที่ผ่านมา 3-4 วันเนี่ยครับผมรู้สึกเป็นกังวลเพราะว่า
อืม
ภรรยาแล้วก็ลูกเองอะครับลูกผมก็ กำลังจะเข้าโรงเรียนเนาะแล้วก็พอมีข่าวแบบนี้ว่าซุกลูกซุกเมีย
อืม
คือจริงๆแล้วเด็กอะครับผมว่าเด็กโตไปเขาควรจะได้รู้ความจริงซึ่ง
อืม
ถ้าเด็กอะครับเขา รู้ข่าวผิดๆแบบนี้เขาก็จะ มีผลกระทบต่อจิตใจเขาในอนาคตได้อะไรเงี้ยครับก็เลยผมอยากจะมาแถลง
อืมอืม อืมแผนในการจะเข้าไปเคลียร์กับทางนู้นคือเมื่อไหร่คะ
ก็เดี๋ยวดูหลังจากนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่ามีภาพข่าวไปแล้วเนี่ยทางบริษัทเนี่ยตอบโต้มายังไงแต่หลังจากนี้เราต้องตั้งใจว่าจะเข้าไปคุยไปเจรจาเพราะว่าส่วนหนึ่งที่
อืม
เช็คเข้ามาปรึกษาผมเนี่ยนะครับผมก็ได้ดูรายละเอียดในสัญญาไประดับหนึ่งก็เดี๋ยวก็จะเป็นเรื่องเงื่อนไขที่จะเข้าเป็นคุยนำเสนอว่าทางค่ายรับได้ไหมแล้ว
อืม
น้องเช็คเขารับได้ไหม
อืม
ครับ
อย่างตัวน้องภาพวาดความรู้สึกเป็นไหมครับจากข่าวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดอะ
ก็รู้สึกว่า คือหนูห่วงอย่างเดียวก็คือห่วงลูกล่ะค่ะเพราะว่ากำลังจะเข้าโรงเรียน
อืม
ใกล้เร็วๆเนี้ยค่ะ
อืมอืมอย่างกระแสที่มันพอมันมีข่าวมาเนอะพอแบบชาวเน็ตเขาก็อีกมุมหนึ่งคือเขาก็ชื่นชมในบ้านเราอะไรเงี้ยที่แบบก็เป็นการเปิดตัวกันตั้งแต่ต้นแล้วมีการลงรูปภาพน้องอะไรเงี้ยตั้งแต่ต้นแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างที่ ทุกคนเขาก็ support ในมุมครอบครัวเราด้วย
ก็ขอบคุณมากค่ะทั้งแฟนคลับ ตั้งแต่แรกเลยนะคะจนแฟนคลับ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่อะค่ะจะบอกว่าขอบคุณที่เชื่อมั่นพวกเราครอบครัวพวกเรา
เออ
อืมอ่ะคุณเช็คเองล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างเออวันนี้ก็คือทุกๆครั้งเนอะมันปฏิเสธไม่ได้ที่เวลามีข่าวแบบนี้มาคนจะมาโจมตีเราแต่ตอนนี้กลายเป็นคนให้กำลังใจเราค่อนข้างจะเยอะเลย
ครับก็ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่แบบว่าเข้าใจแล้วก็เห็นใจพวกเราแต่ว่าจริงๆตอนนี้มันมีกระแสตีกลับไปที่ทางค่าย
อืม อืม
ซึ่งผมว่าทางค่ายก็คือผมไม่อยากให้เขาเสียหายเพราะว่าเขารู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม
การที่ข่าวออกมาแบบนี้ทำให้เขาเสียหายผมเลย เป็นห่วงทางนู้นด้วยครับ
อืม
อย่างเช็คเองมาออกวันเนี้ยเขารู้ไหมคะว่าหนูจะแถลง
จริงๆผมคือจะว่าไงดีอะ
ถ้าภาพข่าวออกไปแล้วเชื่อว่าทางบริษัทน่าจะทราบ
เขาน่าจะรู้
แสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้คุยกับเขาก่อนเลยว่าจะมีการแถลงเกิดขึ้น
ใช่ครับ
อืม
อันนี้คืออยู่ในขั้นตอนการพูดคุยกันแต่ไม่ได้ยังไม่มีการฟ้องร้องหรืออะไรใช่ไหมครับหรือว่า
ครับยังใช่ครับ
เตรียมที่จะพูดคุยเจรจาในเรื่องของสัญญานะครับในเรื่องฟ้องร้องเรายังไม่ได้ดูเลยเนื่องจากต้องดูว่าสัญญาบอกอะไร
อืม
ครับ
เงื่อนไขที่เราคุยกับ
อืม
เงื่อนไขของฝั่งค่ายว่ายังไงเราก็
อืม
ต้องมาเจรจากันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อย่างในสัญญาได้ระบุไหมคะว่าแบบเราเล่นเล่นในบทไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้
สัญญาไม่ได้ระบุรายละเอียดว่าเล่นเป็นบทไหน
อืม
นี่คือหนึ่งเหตุผลนะครับแต่ผมเรียนอย่างนี้ครับในทางกฎหมายเนี่ย ถ้า มีการตกลงกับนักแสดงเอาไว้ว่าจะให้เล่นเป็นบทไหนเนี่ยนะครับในทางกฎหมายเขาจะตีความตามเจตนารมณ์มากกว่าข้อความในสัญญาอันนี้ผมเรียนแบบนี้ก่อน
อืม
อันนี้คือหนึ่งเงื่อนไขที่เราคงจะเข้าไปคุย
อืม อืม
แล้วอยู่ดีๆก็คือเปลี่ยนก่อนวันบวงสรวงอันนี้มีความผิดไหมครับทางบริษัท
คือบริษัทเขาคงมองว่าเขาไม่ได้ผิดเนื่องจากว่าเขาอ้างจากสัญญาแต่จริงๆอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าหนึ่งเรื่องความรู้สึกของนักแสดงสองเรื่องตั้งต้นมาตั้งแต่ต้นว่า กำหนดให้เขาเล่นเป็นตัวอะไรแล้วไม่มีการเปลี่ยนแปลงจนใกล้จะถึงวันบวงสรวงอย่างเงี้ยนะครับมันก็ต้องมานั่งดูเรื่องเจตนาของทั้งสองฝั่ง
อืม อืมอืม
นอกเหนือจากสัญญาว่ายังไงก็ต้องมาคุยกัน
อืมมัน
ครับ
แสดงว่าเช็คยืนยันว่าทางบริษัทรับรู้มาโดยตลอดว่าเรามีลูกแล้ว
ถูกต้องครับ
อืมมัน
แล้วในรายละเอียดการคุยเนี่ยอย่างบทพระเอกเนี่ยเราได้มีการ casting อะไรเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
อืม
ก็คือถ่าย fitting ที่นั่งติดกับพี่รัฐเก้าใช่ไหม
ถูกต้องครับ
เออ
อืมอืมมันมีการบอกก่อนไหมในสัญญาว่าห้ามมีการเปิดตัวแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยในตัวสัญญาเองได้มีไหม
รายละเอียดของสัญญาไม่ได้มีพูดแบบนั้นไว้แต่จริงๆข้อเท็จจริงที่ผมคุยกับน้องเขาเนี่ยนะครับก็คือว่าทางทีมงานทางผู้บริหารเนี่ยทราบถึงสถานะของน้องเขา
อืม
ครับ
อืมอืม
ในมุมของเราเองเพราะว่าเราเพิ่งบวงสรวงไปเมื่อศุกร์นู้นแล้วถ้ามันเรื่องมันออกมาแล้วมันไม่ smooth น่ะเราจะถอนตัวไหมหรือว่ายังไงเราคิดแผนล่วงหน้าไว้ไหมครับ
อ่า จริงๆตอนนี้ผม ก็ยังไม่ได้มีแผนอะไรนะครับแต่ว่าคือจริงๆอยากจะมาแถลงก่อนดีกว่า อยากให้ความกระจ่างกับทุกๆฝ่ายครับ
อืม
แล้วคือหลังจากเนี้ยครับแนวโน้มคือเราอยากจะอยู่ในวงการบันเทิงต่อไปเล่นอะไรอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ก็ต้องรอดูโอกาสที่จะเข้ามา
อืม
จะมีการดำเนินคดีอะไรกับคนที่ปล่อยข่าวไหมคะว่าแบบซุกลูกซุกเมียซุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้ครับแต่เป็นเรื่องหนึ่งที่หลักคือกระทบกับเด็ก
อืม
ซึ่งมันมีกฎหมายบอกนะครับว่าการปล่อยภาพการอะไรไปใช้ประโยชน์โดยไม่ชอบเนี่ยมันเป็นเรื่องหนึ่งทางนี้เนี่ยคุยกับทางน้องเขาไว้แล้วก็คุณพ่อคุณแม่น้องเขานะครับว่าเดี๋ยวขอดูว่าตรงไหนเนี่ยเรารับไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวจะพิจารณาดำเนินคดี
อืม อืมอืมอย่างในข้อความที่เขาแฉเองอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มีการระบุว่าเป็นน้องเงี้ยอันนี้สามารถดำเนินคดีได้ไหมคะ
ในส่วนนั้น ครับ อย่างที่ผมเรียนนะครับถ้าเราดูจากหลักฐานแล้วมันไปไม่ได้เนี่ยเราคงไม่ไปทำแต่ถ้าอะไรชัดเจนเนี่ยแล้วเราพิสูจน์ได้ก็คงต้องดำเนินการถ้าน้องเขาได้รับความเสียหายโดยเฉพาะเด็กครับ
อืม อืมอืม
ทางเช็คกับภาพวาดว่าไงครับจะดำเนินคดีไหมหรือว่าคิดว่าส่วนตัวเรา
ก็ต้องดูตามหลักฐานนะครับ
อ๋อ
ใช่
อืม
อย่างความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างความรู้สึกเรา
ของผมใช่ไหมครับ
เออ
ก็รู้สึก แย่ครับเพราะว่า
อืม
ข่าวมันไม่ได้เป็นความจริงแล้วก็ จริงๆที่ผมพา ภาพวาดมาวันนี้เพราะว่าอยากจะให้ทุกๆคนรู้ว่าผมเนี่ยไม่ได้ปิดบังอยากให้เขามายืนยันอีกที
อืม อืมอืม
อย่างภาพเองตอนที่รู้ว่าพี่แซคเขาถูกปลดหนูรู้สึกไงบ้าง
ใช่ครับ
สงสารค่ะเพราะว่าหนูอยู่กับเขามาโดยตลอดแล้วหนูเห็นว่าเขาตั้งใจมากๆจริงๆค่ะ
อืมอืมอืม
ก็เลย สงสารค่ะ
อืม อันในมุมมองเราเองสำหรับเช็คเองเช็คมองว่าการที่เรามีภรรยามีครอบครัวแล้วกับในวงการบันเทิงมันยากไหมจะทำให้คนแบบอาจจะอินกับบทที่เราเล่นไม่ได้หรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
ยอมรับ อืม
มันยากแหละครับแต่ว่า
อืม
ก็ผมเข้าใจว่า ณเวลาเนี้ยครับมัน ผมทำอะไรกับมันไม่ได้จริงๆ
อืม
แต่ว่า เราได้เคยคุยกับทางค่ายไปแล้ว
อืมอืม
ว่าเรามีแบบนี้นะแล้วเราก็ถ้าเราถอนเนี่ยจะโอเคไหมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ยัง
อืม
เขาก็ให้คำตอบว่าเขาโอเค
อืมอืม
ก็เลย ผมก็เลยรับหน้าที่ตรงนี้ตั้งแต่แรก
อืมซึ่งตัวเช็คเองกับค่ายไม่ได้เซ็นเป็นนักแสดงค่ายเนอะเซ็นแค่ว่าจะเป็นนักแสดงในเรื่องเนาะไม่ได้เซ็นว่าเป็น
อิสระ
มีสัญญาเลยครับมีสัญญาทั้งนักแสดงในเรื่องแล้วก็นักแสดงค่าย
อ๋อ อ๋อ
มีสัญญา
อย่างนี้อีกกี่ปีอะคะพี่เช็ค
ปีหน้าครับสิงหาปีหน้า
อ่า
ครับ
อย่างนี้ถ้าก็ต้องเป็นเรื่องต่อไปว่าจะต้องเข้าไปคุยเรื่องการอาจจะ ออกจากค่ายหรือใด
ก็คืออย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเราคงต้องไปเจรจาทางค่ายว่าค่ายจะเสนออะไรกลับให้เช็คไหม
ๆอืม
เช็ครับได้ไหม
อืม
หรือว่าเราจะเจรจาในส่วนไหนตรงนี้ต้องไปคุยกันหลังบ้าน
อืม
แล้วเดี๋ยวว่ามีอะไรก็ว่ากันไปตามขั้นตอน
อืม
ครับ
แล้วถ้า
อย่างพี่เช็คอย่างพี่เช็คตอนนี้มีความเครียดหรือความกดดันไหมฮะเพราะตอนนี้มันเหมือนยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
มีครับมีครับก็เราสองคนก็ เครียดมาตั้งแต่วันแรกที่ข่าวออกแล้วครับก็เลย แต่ว่าเราก็ให้กำลังใจกันตลอด นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ ลูกอะครับ
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้เรา
สมมติถ้าไม่มีข่าวอันนี้ออกมาบอกสมมตินะคะไม่มีข่าวออกมาบอกถ้าวันหนึ่งมีคนถามเช็คเช็คจะตอบไหมคะว่ามีน้องภาพวาด
ก็ อะไรนะครับ
ตอบปกติถ้าสมมติวันหนึงไม่มีข่าวเมาส์ออกมาน้องเช็คจะบอกคนอื่นไหมคะว่าแบบเหมือนมีน้องภาพวาดอยู่
ครอบครัวแล้ว
อ๋อก็ที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยปิดบังอยู่แล้วครับ
อืม
ก็คือทุกคนรู้ไปไหนมาไหนกันตลอดปกติ
ใช่ก็ Instagram
อืม
ก็เปิดเผยทุกอย่าง
อืม อืม
อย่างใน IG เขาก็จะมีรูปผมรูปลูก
อ่า
IG ผมก็จะมีรูปลูกแล้วก็รูปเขาก็มี
ลูกเขา อืมก็คือเรา
อืม
แต่ว่า
open มาตลอดอยู่แล้ว
ใช่ครับที่ผ่านมาจะไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ปิดบังอะไร
อืม
อย่างภาพวาดเองที่โพสต์ story IG ค่ะว่าครอบครัวเรายังใหม่ในเส้นทางนี้แบบคือความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับที่บอกว่ายังใหม่
อืม
เออหนูก็รู้สึกว่าเรายังใหม่กับอันนี้ก็อยากให้ทุกคนเห็นใจอะค่ะว่าถ้าสมมติมีอะไรผิดพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากให้เห็นใจเรา
คือตัวเรามองว่ามันเป็นความผิดพลาดหรอจริงๆแล้วคนอื่นเขามองว่าเป็นแบบอยากให้สังคมยอมรับในแบบว่าเออแบบเป็นศิลปินดาราก็สามารถมีครอบครัวได้
อืม
ก็
คือจริงๆผมก็อยากจะตอบแทนนะครับว่าแบบ เราไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องผิดพลาดนะครับแต่ว่าเราแค่มองว่า
อืม
ณจุดๆเนี้ยทางค่ายหรือว่าผู้ใหญ่อะครับเขามองเป็นเรื่องของ ผลประโยชน์ทางบริษัทมากกว่า
อืม
ก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าที่จะมาแถลงวันนี้เราเห็นมีบางเพจนะครับ เขียนเงื่อนไข ไปทางฝั่งของบริษัทก็มีเหตุผล ถ้าในส่วนในเชิงธุรกิจเข้าใจได้ แต่อย่างที่ผมเรียนนะครับ ธุรกิจส่วนหนึ่ง
อืม
สัญญาส่วนหนึ่ง เจตนาที่คุณตกลงกับนักแสดงส่วนหนึ่ง ก็มาคุยกัน
อืม
แต่การกรณีที่ เช็คเขาโดนกระทำแบบนี้คือมันเป็นเรื่องทันทีทันใด
อืม
นะครับ ซึ่งเขาก็ตั้งตัวไม่ได้
อืม
แล้วก็ยังไม่มีทางบริษัทเนี่ยออกมาชี้แจงเนี่ยนี่คือความสับสนที่เกิดขึ้น
อืม
ครับ
อย่างบทอย่างตอนแรกเป็นบทพระเอกแล้วบทที่โดนเปลี่ยนไปเป็นบทประมาณไหนเป็นบทแบบไหน รู้ทราบหรือยัง
ยัง ตอบได้ไหมครับ
จริงๆเนี่ยลองดูในคลิปตอบได้ครับคลิปตอนนั้นที่เราเปิด
ในคลิปวันนั้นที่บวงสรวงผมก็ตอบว่าผมเป็นตัวละครลับ
อืม
เพราะว่าเขายังไม่ได้มีบทมาให้ผมเลย
อืม อืมก็คือปลดออกไปก่อนลอยๆแต่อาจจะได้เล่นในเรื่องนี้
ยังไม่มีบท ยังไม่มีบทรองรับ
จริงๆมันแป้วไหมครับพอมันเป็นตัวละครลับขึ้นมาแล้วบทมันยังไม่มี
แปลมากเลยครับเพราะว่า วันนั้นผมแบบ มองคนที่จะมาเล่นแทนผมอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย ตรงนั้นมันควรจะเป็นผมหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เสียความรู้สึกมากๆทั้ง
อืม
ครับนั่นแหละครับ
อืม
อ่ะสุดท้ายอยากจะบอกอะไรกับคนที่ support เราหน่อย
ก็ เราสองคนนะครับแล้วก็ครอบครัวเราก็รู้สึกขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ เข้าใจแล้วก็เห็นใจแล้วก็พร้อมจะ support เรานะครับ ใช่ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวหนูครอบครัวหนู มาตั้งแต่ต้นค่ะ แล้วก็สำหรับแฟนคลับที่เพิ่งเข้ามากด follow อะไรแบบเนี้ยค่ะ หนูสัญญาว่าจะพยายามตอบทุกคอม ทุก DM อะค่ะ ทุกข้อความ นั่นแหละค่ะขอบคุณค่ะ
แต่เช็คก็ยืนยันว่าเราจะเป็นนักแสดงต่อไปทำงานในวงการบันเทิง
ก็ถ้ามีโอกาสครับ
อืม โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เออขอบคุณค่ะพี่ทนายเหมือนมีเอกสารอะไร
เอกสารแจก
<laughs> อยากโชว์ไหมอยากโชว์ไหมฮะ
ไม่อันนี้มันเป็นสัญญา
อ๋อ
อันนี้เป็นสัญญา
สัญญารับเหรอทนายอ่ะ
ก็คือ
รู้สึกไงกับเรื่องนี้
ตอนที่เช็คเข้ามาปรึกษาฮะผมหลักผมต้องอ่านสัญญาก่อน เสร็จแล้วก็คุยรายละเอียดข้อเท็จจริงกับเช็คเขาทั้งหมด ก็ใช้เวลาคุยกัน4 ชั่วโมงกว่า ครับ ก็ถึงได้เรียนนะครับว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราคงต้องมาคุยกับทางค่ายต้องดูว่าค่ายเขาพร้อมที่จะเปิดคุยเจรจากับน้องเขาหรือเปล่า ถ้าค่ายพร้อมเปิดเราก็พร้อมที่จะเจรจาแต่เพียงแต่ว่าเราดูเงื่อนไขว่าสิ่งหนึ่งสิ่งไหนเนี่ยเช็คกับครอบครัวเขารับได้เราก็จะไปในทางนั้น แต่ถ้าเกิดรับไม่ได้เนี่ย
อืม
สิ่งหนึ่งที่ผมคิดเอาไว้ อันนี้ยังไม่ได้หารือกับน้องเขา
อืม
ถ้าค่ายบอกเลิกสัญญาได้หรือเราบอกเลิกสัญญาได้ แล้วเพราะน้องเขาพร้อมที่ได้ไปต่อเนี่ยก็ยินดีอยู่ที่ว่าค่ายเขาจะพิจารณาให้น้องเขายังไง
อืมอืม
ครับ
แสดงว่าทางเราก็มีคำตอบในใจแล้วว่าเราอยากจะไปที่ทางไหนกับทางค่าย
เราคุยกันไว้ระดับหนึ่งครับเพียงแต่ว่าเราแค่รอเงื่อนไขของทางค่ายครับ
อืม อืมอืม
แต่ถ้าทางค่ายไม่ตกลงในข้อยินยอมเราเราจะขอยกเลิกสัญญา
ก็อันนั้นคิดเอาไว้เป็นแผนที่สอง
อันสุดท้ายเลย
ใช่ครับ
แล้วจะไปคุยวันไหนครับผม
จริง ๆ แล้วเดี๋ยวรอดูหลังจากนี้ก่อนดีกว่านะครับว่าทางค่ายเขาเคลื่อนไหวอะไรไหม
อืม
ถ้าไม่มีเคลื่อนไหวเนี่ยไม่แน่เราอาจจะเดินเข้าไปเองเลย
อืม
ครับ